สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมต้นทองอุไรมิกกี้เมาส์นะครับ ก็เป็นทองอุไรชนิดหนึ่งนะครับ ใบก็เหมือนทองอุไรที่สีเหลืองนี่แหละครับ แต่ความต่างกันก็คือ ทองอุไร เดิมๆน่ะจะเป็นสีเหลืองล้วนนะครับ แต่ทองอุไรมิกกี้เมาส์เนี่ยตรงกลางนี่จะเป็นสีออกน้ำตาลแดงนะครับก็สวยงามน่ารักไปอีกแบบนะครับ ถ้าเราดูดอกจากด้านข้างนะครับก็จะเห็นเป็นสีน้ำตาลแดงชัดเลยนะครับ ทองอุไรมิกกี้เมาส์ก็ออกดอกได้ทั้งปีนะครับเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดมากนะครับ ชอบน้ำที่ปานกลางนะครับ ความสูงเป็นพุ่มสูงนี่ได้ประมาณ2เมตรไปจนถึง5เมตรเลยนะครับ คือถ้าเราอยากให้ต้น1เมตร2เมตรเราก็ตัดแต่งนะครับให้เป็นพุ่มนะครับ คือไม้ประดับต้นไม้พวกต่างๆนี่เราสามารถตัดแต่งได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าใหญ่เกินไปนะครับ ถ้าเราอยากให้เป็นร่มเงาเป็นทรงสูงซึ่งเป็น จุดเด่นของบ้านหรือบังแสงแดดบัง ลมทิศใดทิศหนึ่งของบ้านนี่ก็ทำได้นะครับก็ปล่อยให้สูงไปนะครับ ทองอุไรนี่จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะครับ ความเป็นมงคลของทองอุไรนะครับ บ้านใดปลูกไว้นะครับ ก็จะ มีความรุ่งเรืองนะครับมีเงินทองไหลมาเทมานะครับ สมชื่อดังกับชื่อว่าทองอุไรนะครับ ก็การขยายพันธุ์ที่นิยมกันนะครับก็จะทำด้วยการปักชำกิ่งนะครับ และก็การตอนกิ่งนะครับถ้าเป็นกิ่งเล็กนี่แล้วก็ปักชำนะครับถ้ากิ่งที่ใหญ่นะครับเป็นต้นใหญ่และมีกิ่งใหญ่แล้วก็ตอนกิ่งได้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ราคาไม่สูงแล้วนะครับ ต้นขนาดประมาณ1เมตรของผมที่ขายนะครับก็อยู่ที่120 บาทนะครับ บางร้านก็ถูกกว่านี้แพงกว่านี้ก็แล้วแต่ท้องที่นะครับ ถ้าเป็นกิ่งชำเล็กๆก็อาจจะ35 40 20 บาทครับแล้วแต่ ใครถ้าเขาขยายเองนะครับเขาจะขายถูกได้นะครับ ถ้าซื้อมาก็ต้องบวก การจัดการบวกค่าเช่าที่บวก กำไรนิดหน่อยนะครับ ก็แนะนำทองอุไรมิกกี้เมาส์ให้เพื่อนๆรู้จักนะครับ ถ้าชอบก็หาซื้อหาได้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ